ท่ามกลางเกมสุดมันระหว่างอาร์เซนอลกับลิเวอร์พูลที่จบลงด้วยชัยชนะของเจ้าบ้าน3-2 ช็อตประทะเดือดๆที่ผู้ตัดสินต้องเป่าหยุดเกมเป็นว่าเล่น กระทั่งเหตุการณ์ดราม่าที่ FA กำลังสอบสวนว่าจอร์แดนเฮนเดอร์สันพูดอะไรกับกาเบรียลมากันเยสทำไมปราการหลังปืนใหญ่ถึงออก action ไม่พอใจขนาดนั้น โอเค ระหว่างกลางความดุเดือดทั้งหมดไทม์ไลน์เดียวกันสลับไปยังมุมเล็กๆ ที่เกิดขึ้นระหว่างนักเตะบราซิลของทั้งสองทีม เชื่อว่าเรื่องราวของพวกเขาน่าจะพอลดบรรยากาศความร้อนแรงในแมตช์นี้ลงได้บ้างครับ เอาล่ะย้อนกลับไปเกมที่เอมิเรตสเตเดียมเมื่อคืน มีผู้เล่นบราซิเลียนลงสนามมากถึง 6 คน เริ่มต้นที่ฝั่งลิเวอร์พูลอลิสันแบเกอร์ออกสตาร์ทเป็นโกลคีปเปอร์ตัวจริง ก่อนที่บ๊อบบี้ฟิมิโนและฟาบินโยจะถูกส่งลงตามมาตอนหลัง ส่วนเจ้าบ้านอาร์เซนอลบรรดา3กาเบรียลทั้งเชซุสมาติเนลลี่และมากันเยส ต่างมีชื่อใน line up 11 ตัวจริงครบทุกคน คำถามคือแล้วยังไงต่อล่ะ เกมพรีเมียร์ลีกที่มีนักเตะบราซิลลงเล่นพร้อมกันกว่าครึ่งโหล มีอะไรน่าสนใจให้ต้องพูดถึง เรื่องของเรื่องเป็นงี้ครับ ใครที่ได้ดูแมตช์ระหว่างอาร์เซนอลกับลิเวอร์พูลตั้งแต่ต้นจนจบ ถ้าสังเกตในสนามแม้จะใส่กันยับไม่มียั้ง หากแต่เพลย์ไหนมีนักเตะบราซิลสักคนได้รับบาดเจ็บ บรรดาบราซิเลียนคนบ้านเดียวกันที่เหลือ ไม่ว่าจะฝั่งปืนใหญ่หรือหงแดง จะรีบวิ่งเข้ามาดูอาการเพื่อนร่วมชาติด้วยความเป็นห่วง โดยที่ไม่สนใจว่าวินาทีนั้น พวกเขาจะมีสถานะเป็นคู่แข่งที่ต้องดวลแข่งกันโดยตรง เอาชัดๆก็ครึ่งหลัง จังหวะกาเบรียลเชซุสโดนศอกคอสตาซิมิคัสเข้าเต็มปลายคาง ภาพต่อเนื่องกองหน้าอาร์เซนอลล้มไปนอนกับพื้น วินาทีนั้นเชซุสเหมือนจะแน่นิ่งไปเลยครับ ไทม์ไลน์เดียวกันตัดสลับไปที่หนึ่งในนักเตะบราซิลที่อยู่ใกล้เหตุการณ์อย่างบ๊อบบี้ฟิมิโนช็อตดังกล่าวฟิมิโนไม่ห่วงเกมในสนามแล้วหมอนี่รีบส่งสัญญาณมือเรียกทีมแพทย์ ให้ลงมาดูอาการรุ่นน้องเพื่อนร่วมชาติด้วยท่าทีเป็นกังวล ทว่าหลังเช็คอาการแล้วเสร็จ โชคดีที่เชซุสไม่เป็นอะไรมาก เขาลุกขึ้นกลับมาเล่นต่อได้อีกครั้ง อย่างไรก็ตามช็อตหน้าหวาดเสียวยังไม่หมด ไม่กี่นาทีต่อมาเชซุสคนเดิม โดนฟันไดและอาริซอนอัดแซนด์วิช จากจังหวะต่างฝ่ายต่างพยายามเข้าเล่นบอล คือโอเคแม้ play นี้จะเกิดจากการสื่อสารผิดพลาดของแนวรับลิเวอร์พูลและตัวอาริซอนเองก็ไม่ได้มีเจตนาเข้าหนักใส่คู่แข่ง หากแต่หลังเกิดเรื่องและเชซุสล้มลงเป็นครั้งที่2โกหงแดงก็รีบเข้ามาดูอาการรุ่นน้องไม่ห่างด้วยความเป็นห่วงครับ ยิ่งอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้าเวิลด์คัพที่กาตาร์จะเปิดฉากฟาดแข้ง ก็ยิ่งไม่มีใครอยากเห็น หรือทำเพื่อนร่วมชาติเจ็บหนักจนอดไปฟุตบอลโลก จากตรงนั้นตัดภาพไปหลังจบ 90 นาที แม้แมตช์นี้จะมีทีมแพ้ทีมชนะ ทีมหนึ่งสะใจส่วนอีกทีมผิดหวัง หากแต่เกมจบทุกอย่างจบ นักเตะบราซิเลียนทั้งฝั่งลิเวอร์พูลและอาร์เซนอลต่างเดินมาพูดคุยสวมกอดให้กำลังใจกันและกัน โดยไม่ติดขัดว่านายกับฉันจะสวมเสื้อคนละสียืนคนละฝั่ง จะว่าไปโมเมนต์เหล่านี้ทั้งในสนาม หรือหลังจบเกมที่นักเตะบราซิลมีต่อกัน สะท้อนให้เห็นอย่างหนึ่งว่าพวกเขาดูเป็นห่วงเป็นใยและรักพวกพ้องจริงๆนะ อารมณ์แบบเดินทางมาไกลบ้าน แถมแต่ละคนกว่าจะมาถึงจุดนี้ก็ไม่ใช่เรื่องง่าย การได้พบปะเพื่อนฝูง ได้เจอคนบ้านเดียวกัน ยังไงก็อุ่นใจกว่าครับ